เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนครับกลับมาเจอกันอยู่ในเกม Thief Simulator อย่างที่บอกครับ EP นี้นะครับ เรานะครับจะยกระดับการขโมยนะ เป็นขโมยเครื่องเพชรไงป่ะเราไปขโมยกันดีกว่านะครับ ขอดูกัน ขโมยที่กรีนวิว107นะครับ นี่ไง มีเงินอยู่ข้างประตูหน้าด้วยนะครับแล้วก็งานครับ โอ้โหทุบโถส้วมทำลายหน้าต่างชั้น2ทำลายแก้วไวน์แล้วก็เครื่องเพชรในห้องนอนครับวิ่งงานดูยากอยู่นะ พี่อุ่นไม่ชอบงานที่มันทุบหน้าต่างเลยอะเสียงมันดังครับ ดูสิ เจ้าของบ้านไม่อยู่ตอนกี่โมงครับ ไม่อยู่บ้านตอน8 โมงว่ะ2 คนเลยนะ อย่างนี้ต้องรีบไปครับ กินวิว108ตอนเช้าข้อเสียอย่างเดียวนะคือคนเดินเยอะ เวลาขโมยของออกมาครับลำบาก เข้าตรงไหนวะ มีทางข้างๆให้เข้านะครับ ต้องเนียนนะ อย่ากระโตกกระตากนะครับ ซอกนี้เปล่า นี่ไง ปีนครับ ปีนในย่อเลยนะ เดี๋ยวคนเห็นนะครับ เจ้าของบ้านแป๊บเดียวด้วยนะ รีบเลยครับ ทุบแก้วไวน์ นี่แน่เอาไวน์ไป1 ขวดครับ นี่ด้วย วิทยุ เข้า อะไรวะน่ะ นี่คืออะไรวะ ถังอะไรวะ แอบเข้าครับ ออโต้แล้วก็ดีนะครับไม่ต้องมานั่งกดนะรอเปิด โอเค ทุบส้วม รีบเลย น่าจะใกล้กลับมาแล้วแหละ มีเงินตรงนี้โอ้โหเยอะด้วย คุ้ม ทุบส้วมทุบส้วม ส้วมไหนส้วมนี้ปะ โอ้โหอันนี้ดีจัดเลยครับผมชอบมาก
ว้าว
อันนี้มาตัวหลังบ้านนี่หว่าโท ส้วมอยู่ไหนวะ ชั้น2เหรอ ข้างบนครับ รีบก่อนเลย นี่ ทุบครับ แล้วก็เครื่องเพชร โทรศัพท์ กีตาร์ เครื่องเพชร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  โอ้โห มีออร่าซะด้วย ใกล้กลับมายัง วันนี้อันใหญ่จังเลยอะไม่เอา ทำไมหน้าต่างชั้นสอง เรียบร้อย เสร็จสิ้นครับ รีบไปรีบไป ห้องครัวมีอะไรไหม เครื่องชงกาแฟไมโครเวฟ หนักไปครับ ใกล้กลับไปแล้วนะต้องไปนะครับ ต้องไปแล้ว เราปีนเข้ามาแล้วออกด้านไหนวะ มันไม่ได้บอกด้วยออกด้านไหนครับ หน้าบ้านแหละ มีคนไหม มีฝั่งตรงข้ามนะ เอ้าเจ้าของบ้านเห็นแล้ว เวน ไปครับ โอ้โหเจ้าของบ้านกลับมาเร็วไง เสียดายนึกว่าจะ perfect โอ้โหอุตส่าห์กลับมาได้ตาแรก เหมือนว่านะครับอย่างนี้ต้องได้ ดีแน่เลย ไม่ใช่ว่าเล่นดีนะครับดีด็อก โอ้โหว่าแล้ว อุตส่าห์ย่องตั้งนาน ถ้าไม่ออกหน้าบ้านจะออกตรงไหนอะ ไม่น่าเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับ วินนี่โทรมาอีกแล้ว
Always remember to break down the jewelry.
จำไว้ นะ ต้องแยกชิ้นส่วนเครื่องเพชรก่อนเอาไปขาย
There's a tool for it in the shop.
เครื่องมืออยู่ที่โต๊ะทำงานน่ะ แยกก่อนเหรอ ได้ลองครับ นี่ไงได้แล้วครับ เลือกเครื่องเพชรอันนี้แหละ ยังไงครับ หมุน แยกชิ้นส่วน แยก โอ้โหแงะแงะ แงะ ไปครับหลายอันเลยอ่ะ อันนี้ต่อ อันสุดท้ายแงะเรียบร้อย
A professional knows how to handle a real safe.
มืออาชีพอะ ต้องรู้วิธีจัดการกับตู้เซฟ
Are your lockpicking skills up to the job?
ฝีมือการสลับ กุญแจของแก ทำงานดีได้เหรอ ทำได้สิ มาสบประมาทครับ ต้องมีเครื่องมือปะ ตู้เซฟต้องมีตัวเนี่ยโอ้2,500เงินไม่พอว่ะต้องขายของก่อนปะ ขาย Y 20จะถึงไหมเนี่ยวิทยุ25เราเตอร์40โอ้ยสร้อยได้800ถึงเปล่าถึงเปล่า เฮ้ยถึงว่า2,800เยี่ยมไปซื้อกันครับ มา อุปกรณ์ปลดล็อกตู้เซฟครับ สะเดาะกุญแจเลเวล4เหรอ ต้องใช้2แต้ม ต้องเก็บเร็วก่อนอะ ทำ quest เลยครับงั้น เก็บได้ up level ได้สักที โอ้ดีใจครับ แล้วก็ต้องซื้อ ปลดล็อกตู้เซฟกับตัดกระจกนะปลดล็อกตู้เซฟ 2,500 ได้อยู่เครื่องมือตัดกระจก เนี่ยของมันต้องมีครับ อ่ะฝึกก่อนนะ นี่ตู้เซฟครับ หมุนตามลูกศรครับจนกว่าจะมีเสียงปลดล็อก จากนั้นนะครับหมุนตรงกันข้ามกับลูกศรครับจนกว่าจะมีเสียงปลดล็อกเช่นเดียวกัน เฮ้ย ไหนเสียง อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว เฮ้ย โหยากนะ อะไรวะ ได้อันเดียวเอง
No! No!
ตึกตึก2ทีนะ ต้องตึกตึก2ทีครับ ได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้
An important document has gone missing from Mr.
เอกสารสำคัญ น่ะ หายไปจากโต๊ะทำงานของลอมบาร์ดี้
Lombardi's desk. I've got a feeling it's in Greenview 102.
ฉันคิดว่ามัน อยู่ที่กินวิว 102 แกเป็นลูกหนี้ที่ดี
Be a good debt slave and check it out for me.
ก็ไป สืบมาให้ฉันหน่อย เอกสารในตู้เซฟนะครับ เฮ้ยปลดยากว่ะ ไปที่ กินวิว102ครับ ไป จอดไกลไปหน่อยเนอะ เดินไกล ตรงนี้ครับ แวบ แล้วก็ขอดูกันสิ บันทึกนะครับ102ไม่อยู่บ้านตอนเที่ยงคืนเหรอ ก็แจ่มดิ เอาตั้งแต่ 3 ทุ่มดีกว่า ยังได้อยู่ได้อยู่ ยังมีเวลาครับ นี่ครับ102ไม่มีคน ต้องมีกุญแจไว้เนี้ย ปลด รีบเลยครับ เฮ้ยแต่มันปิดหมดเลยนะ เฮ้ยไม่อยู่แต่บ้านปิดหมดเลยว่ะ ของบ้านมีปืนด้วยนะครับ กุญแจอยู่นี่ โอ้เข้าไงวะ เข้าไม่ได้ คือต้องมาตอนอยู่เหรอ เวรกรรม ตรงนี้ได้ปะ กุญแจประตูหน้าในโรงรถ เข้าไม่ได้ว่ะ แล้ว103อ่ะไหนๆมาแล้ว หรือว่าโดนแทน หันไปแล้วหันไปแล้ว103ก็ได้วะ ต้องปีนขึ้นด้านบนว่ะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะไม่เห็นนะเนี่ย ย่อเลยครับ อยู่ด้านบน นี่เข้าได้ ไง ตัดยังไงวะ เรียบร้อย โอ้โหดีว่ะ เฮ้ยดีดีดี เก็บเลยครับนี่ ไม่มีข้อมูลนะ ขโมยโคมไฟอุ้ยมา ทุบอ่างนะ เดี๋ยวทุบอ่าง โอ้ยเปิดไฟว่ะ ลุ้นจัดเลย อ่างอยู่ข้างล่างโอ้ยอยู่นั่นอยู่นั่น สวนสวน สวน ตัง แล้วก็ทุบอ่างครับ นี่มีจอยเกม โอ้ Xbox รุ่นล่าสุด เอาไปสิครับเอาไปครบชุด แล้วก็ โอ้ของดี โอ้ยของเต็มว่ะ ของดีทั้งนั้นครับ ทิ้งก่อน โคมไฟออกเลยลูกตุ้ม โคมไฟดีกว่า เอานี่ครับ ทุบอ่าง เรียบร้อย ออกเลยออกเลย ออกทางเดิมด้วยครับ เวนี้ลุ้นจัดเลยนะ ได้ quest ที่เฉยครับ หน้าบ้านได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ต้องสวนออกไปว่ะ แล้วเข้าบ้านไหนวะ หน้านี้ครับ ไม่ได้เฉยว่ะ ไม่ได้เฉย ไปโคมไฟเอาโคมไฟยังเหรอ โคมไฟข้างล่าง เอามา หรือว่าโคมไฟอันเมื่อกี้ ขโมยดิ อ๋อเราทิ้งไว้โธ่ เวน ลูกตุ้มเลยครับ โคมไฟแทน กลับเลย เอาเวนแล้วครับ เวนแล้ว เวนแล้ว เวนแล้วครับ จะหนีไปไหนวะเนี่ย โอ้โหสัตว์ทำได้ดีโดนช็อตแน่เลย อุ้ย ตำรวจอยู่ไหนวะ เอาอ้อม เวรกรรมมันต้องปลดด้วยดิ ไปไหนแล้ววะตำรวจ แอบไปตู้เสื้อผ้าดีกว่า แอบตู้เสื้อผ้าดีกว่า ไม่แอบไปตู้เสื้อผ้าแอบตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า ตู้ไหนวะ ตู้นี้ตู้นี้ หลบซ่อน โอ้ย เกือบดีแล้วโธ่ ยังรอดว่ะ ไม่น่าเลย คะแนนไม่ดีแล้ว ฮะ ฮะ อยู่ห้องนี้เหรอ โอ้โห สวยซ้ำสวยซ้อน ไงดี ออกห้องนี้ได้ปะ ปีนครับ ออกแล้วคราวนี้ออกทีเดียวนะ คนเยอะด้วยดิ โอ้โห ชีวิต ออกครับ ออกเลยครับ ออกก็เนียนนะครับ โอ้ย วัยรุ่นเซ็งเลยเกือบดีแล้วว่า ไม่เป็นไร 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 ก็เราไม่ได้กลับมาบ้านหลังนี้นะ แต่ได้บ้านหลังนี้เฉยไง นะครับ เดี๋ยวคุณมาเก็บ102นะ กลับไปขายของก่อน แต่สกอร์น่าจะไม่ดีอ่ะ โอ้โหนึกว่าทำได้ดีแล้วเชียว ออกได้แล้วไม่ออก ไปทิ้ง ของ quest เห็นปะ E เลย ไม่เป็นไร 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 เรื่องปกติครับ ขาย 18 บาท อย่างถูก เนี่ยข้อมูลลับ ไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง เคลียร์ไปแล้วนี่ ไม่ต้องซื้อแล้ว 103 เนี่ย ไป คุณจะไป 102 นะ ก่อนปิดคลิปครับ คราวนี้ต้องแรง S เท่านั้นนะครับ จะไม่พลาดเด็ดขาดเลย โอ้ยรถเท่ว่ะ ทำไมรถเท่จังวะ บ้านไหนเนี่ย จะได้ไปขโมย มา 102 ครับ กุญแจอยู่โรงรถ เข้าไม่ได้ ต้องตัดกระจกเข้าไปครับ อ้อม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  มีทางปีนเข้าอยู่ด้านหลังนะ ผมว่า EP นี้ไม่ดีแน่เลยว่ะ ดูจากลักษณะแล้วครับ ทุบจานตรงนี้ ต้องเอากุญแจก่อน อยู่ไหม ห้องนี้ไม่อยู่อ่ะ แต่มาลงรถดีกว่ามีกุญแจด้วยไง ตัดครับ เข้าไปเลย นี่กุญแจครับ นี่ตู้อะไรวะ ตู้ธรรมดาโถย เข้าไปไม่ได้นะ เควสอะ ต้องรอหลับปะวะ ปิดให้ปิดให้เบาๆ ห้องนี้ หมุน วันนี้ดีว่ะ เข้าไปครับ มันจะเห็นไหมเนี่ย ไม่กล้าเลยครับ ได้มาแล้ว แล้วไม่หลับไม่นอนเหรอโอ้โหบ้านก็เล็ก เราได้กุญแจมาแล้วอะ มาตอนหลับมะ พี่ผมว่ามาตอนหลับดีกว่า จริงๆตอนนี้ไม่ได้หรอก แต่เราจะไม่กลับบ้านนะครับพอเรากลับบ้านปุ๊บอะ มันจบ quest ไง เราจะนอนในรถนะ เนี่ยมันตีไม่ได้เลยครับมีคนอยู่ ทุบก็รู้อะ จริงๆ แล้วตอนจะออกเนี่ย จะออกได้ปะวะ ถูกเห็นแล้ว จบเลย เฮ้ยแต่ยัง ไปนอนก่อนไปนอนก่อน เจ้าของบ้านขอดูกันนะ ไม่อยู่ตั้งแต่ เอา3 ทุ่มแล้วกันเอา3 ทุ่มครับ หลับ 9 PM ครับ จังหวะนี้แหละถูกต้อง ไม่มีคนอยู่ เราได้กุญแจแล้วไง เราก็สามารถเข้าหน้าบ้านได้นะครับ คนเดินเยอะจังเลยที่เนี่ย ผักไขว่มากครับ ไปยัง เพิ่งออกเองโถ่เอ้ย รถสวยนะเนี่ยทำเนียนทำเนียน เท่จังเลย โอเคไปแล้วครับ ไปหมดแล้วเข้าเลยสิ ล็อกปิดครับสะดวก สะดวกครับของแพง มี Xbox ป่ะ นั้นแพงสุดเลยนะ นี่เงิน ที่ทำ quest ก่อน ขอแบบด่วนๆ เฮ้ย72เฮ้ยโอ้โหไม่ได้90นึกว่าจะรอบเดียวผ่าน72แล้ว90ได้2รอบครับ เรายังโอเค อีกสารได้แล้ว เฮ้ยแจกันเหรอ ของดีแน่นอนครับ มีอะไรอีก โอ้เงินเยอะ บ้านนี้เอาเยอะๆครับเอาเยอะๆ ให้สมกับที่เสียเวลา ของถูกไม่เอานะ อะไรอะ เอาไม่ได้เหรอ โอ้เงินเยอะว่ะ โอ้ ทอง เพชรเพชรเพชรทอง หมู่บ้านนี้คุ้มสุดว่ะ ไม่เอาแล้วครับแจกงแจกันอะไรเนี่ย ห้องนี้ไม่มีครับ จานตุ้งทุบ นี่เรียบร้อย เครื่องครัว ไม่เอาถูก Xbox แบบนี้เท่านั้น หมดแล้วเต็ม อีกป่ะเพชรอะเพชรอะเพชรอะ เพชรอะ เฮ้ย ถูกฟัง แต่เหมือนดีของเรานะ แจกันเนี่ยไม่เอาทิ้งไม่ใช่อันนี้ อันนี้ทิ้ง แล้วก็อันนี้เหมือนแพงกว่า เงิน บ้านนี้แม่งของเยอะว่ะ โทรศัพท์แบบล็อกด้วยนะ ครับน่าจะไปเดี๋ยวมั้ง โทรศัพท์บ้าน สุดยอดบ้านคนรวยแบบแท้จริงครับ หมดยัง วาย ต้องเป็นวายแพงแน่นอนบ้านคนรวย ไปเถอะ เหลืออะไรอ่ะ นี่ยังไม่ขโมยเหรอ หูฟัง วายทิ้งอ่ะนะ ฟังอ่ะทิ้งทิ้งทิ้ง จากกันเนี้ย ครับ ไปดีกว่า มือ เกือบลืมเปลี่ยนมือ กลับเลย ไปครับ โอ้คราวนี้สวยงาม เราดูสกอร์กันครับ แต่โดนเห็นไปรอบหนึ่งป่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะวุ้ย ใช่หรือเปล่า โอ้โหแองเอ น่าจะโดนเห็นไปรอบหนึ่งป่ะ มันไม่เอสอ่ะ นี่ครับของดีๆทั้งนั้น ดูก่อน ดู quest ก่อน เอ๊ะตลาดมืด ไม่มีใครเอาของเราเลยเหรอ ข้อมูลบ้าน งาน เงินเยอะแล้วซื้อให้หมด เรียบร้อยขโมยเพชรขายได้แพงนะ ดีผมว่าแจ่มเลยครับ เงินเยอะเลย เดี๋ยวไปขายก่อน ไหนก็มาแล้วขายก่อนครับ เฮ้ยมีหมู่บ้านใหม่ เนี่ยโผล่มา ขาย
Welcome back.
คีย์บอร์ด101โอ้ใจกัน1,500ดีที่เอามา ใน700จอยเกม โอ้โทรศัพท์ที่900ข้างหลังไม่เงินเหลือๆว่ะ มันซื้อมันไม่ได้หรอก reset มันก่อนค่อยไปคุยกัน ต้องไปเรียนเพิ่มแน่เลย นี่ขาย 6,500 สุดยอดรวยครับ เขาบอกว่านะครับเกมนี้นะ มันมีขโมยรถด้วยนะครับ แต่ผมยังเล่นไม่ถึงนะ แล้วก็มีหมู่บ้านใหม่ด้วย ไม่แน่นะครับคลิปหน้านะเราอาจจะได้ไปหมู่บ้านใหม่ครับ มาติดตามการปล้นได้ต่อใน EP หน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่อุ่นด้วยเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า